อาจารย์ ปริญญาโพสต์ หนึ่งหนึ่งห้า รายชื่อคณาจารย์นิติศาสตร์ ออกแถลงไม่เห็นด้วย การเมืองในประเทศไทยยังคงเป็นที่น่าจับตามอง จนทำให้หลายฝ่ายต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย ล่าสุดผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปริญญา เทวานฤมิตกุล อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และผู้อำนวยการศูนย์นิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้ออกมาโพสต์ข้อความแนบ หนึ่งหนึ่งห้า รายชื่อ คณาจารย์นิติศาสตร์จาก สิบเก้า สถาบันว่า แฮชแท็ก แถลงการณ์จาก หนึ่งหนึ่งห้า คณาจารย์นิติศาสตร์ สิบเก้า สถาบัน เรื่อง แฮชแท็ก ไม่เห็นด้วยกับมติของรัฐสภา ที่ให้ แฮชแท็ก ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ จากการลงมติของรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ในการตีความข้อบังคับการประชุมรัฐสภาให้การเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งห้าเก้า เป็นญัตติ ตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบเอ็ด ซึ่งกำหนดว่าญัตติใดตกไปแล้ว ห้ามนำญัตติซึ่งมีหลักการเช่นเดียวกันขึ้นเสนออีกในสมัยประชุมเดียวกัน การเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองนั้นจึงทำไม่ได้นั้น คณาจารย์นิติศาสตร์ตามรายชื่อข้างท้าย เห็นว่ามตินี้มีความไม่ถูกต้องตามหลักกฎหมายหลายประการ ดังจะได้กล่าวดังต่อไปนี้ หนึ่ง ญัตติ ตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สี่สิบเอ็ด นั้นหมายถึงญัตติตามที่กำหนดไว้ในข้อบังคับการประชุมรัฐสภาเท่านั้น ซึ่งข้อ ยี่สิบเก้า กำหนดว่าญัตติทั้งหลายต้องเสนอล่วงหน้าเป็นหนังสือต่อประธานรัฐสภา และต้องมีสมาชิกรัฐสภารับรองไม่น้อยกว่า สิบ คน ดังนั้นญัตติที่ตกไปแล้วที่เสนอซ้ำไม่ได้ จึงหมายถึงญัตติตามข้อ ยี่สิบเก้า ที่ต้องการสสรับรองเพียง สิบ คนเท่านั้น เหตุผลที่ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบเอ็ด ให้เสนอญัตติซ้ำไม่ได้ เพราะญัตติใช้เสียงสสสนับสนุนเพียง สิบ คนเท่านั้น ถ้าเสนอซ้ำๆได้ แม้จะตกไปแล้ว จะทำให้มีญัตติซ้ำๆมากเกินไป ซึ่งชอบด้วยเหตุผลที่ควรจะเสนอได้เพียงครั้งเดียวในสมัยประชุมหนึ่งๆ ส่วนการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีนั้น เป็นเรื่องที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ เป็นการเฉพาะ ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปีพุทธศักราช สอง พันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งห้าเก้า วรรคสอง บัญญัติว่าต้องมีสมาชิกรับรองไม่น้อยกว่า หนึ่งในสิบ ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งก็คือ ห้าสิบ คน ไม่ใช่ต้องการสสรับรองแค่ สิบ คน ดังเช่นการเสนอญัตติตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ ยี่สิบเก้า ดังนั้นการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีจึงไม่ใช่ญัตติตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบเอ็ด สอง ที่สำคัญคือ รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าเก้า และมาตรา สองเจ็ดสอง ไม่ได้บัญญัติไว้แต่ประการใดว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีคนเดิมจะกระทำไม่ได้ ส่วนควรจะเสนอคนเดิมหรือไม่ หรือจะเสนอกี่ครั้ง เป็นอีกเรื่องหนึ่ง การที่รัฐสภาลงมติให้เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีคนเดิมได้เพียงครั้งเดียว เป็นการเอาข้อบังคับการประชุมรัฐสภามาอยู่เหนือรัฐธรรมนูญ ซึ่งไม่อาจที่จะกระทำได้ สาม ตามลำดับชั้นของกฎหมายนั้น รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด กฎหมายในลำดับต่ำกว่า ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายระดับพระราชบัญญัติ ซึ่งออกโดยฝ่ายนิติบัญญัติ กฎหมายลำดับรองที่ออกโดยฝ่ายบริหาร รวมถึงข้อบังคับการประชุมรัฐสภา ซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ในการประชุมของรัฐสภา และใช้กับรัฐสภาเท่านั้น ต้องไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ หาไม่แล้วย่อมใช้บังคับมิได้ดังที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้า ว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ บทบัญญัติใดของกฎหมาย กฎ หรือข้อบังคับ หรือการกระทำใด ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ บทบัญญัติหรือการกระทำนั้น เป็นอันใช้บังคับมิได้ ข้อบังคับการประชุมรัฐสภา จึงจะอยู่เหนือกว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้ สี่ ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบเอ็ด ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ แต่เป็นปัญหาเรื่องรัฐสภาการตีความข้อบังคับของตนเอง โดยขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญ แม้รัฐสภาจะสามารถตีความข้อบังคับของตนเองได้ตามที่กำหนดไว้ในข้อ หนึ่งห้าหนึ่ง แต่ต้องเป็นการตีความข้อบังคับโดยไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ เพราะข้อบังคับการประชุมรัฐสภาอยู่ในลำดับชั้นกฎหมายที่ต่ำกว่ารัฐธรรมนูญ และแท้ที่จริงแล้ว มติของรัฐสภาที่ตีความว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งห้าเก้า และมาตรา สองเจ็ดสอง อยู่ในบังคับของข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบเอ็ด นั้น เป็นการตีความรัฐธรรมนูญว่ารัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าเก้า และมาตรา สองเจ็ดสอง อยู่ใต้ข้อบังคับของรัฐสภา ซึ่งรัฐสภาหาได้มีอำนาจที่จะกระทำเช่นนั้นไม่ ห้า ผลการลงมตินี้ไม่ใช่แค่เรื่องของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกล แต่คือบรรทัดฐานที่ผิดพลาดของรัฐสภาในการพิจารณาญัตติที่เป็นกระบวนการตามรัฐธรรมนูญที่จากนี้ไปจะเสนอได้เพียงครั้งเดียวทั้งหมด โดยไม่สนใจเรื่องลำดับชั้นของกฎหมาย และที่สำคัญที่สุดคือ บรรทัดฐานที่เสียงข้างมากของรัฐสภาสามารถตีความข้อบังคับการประชุมของตนเองให้ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุดได้ คณาจารย์นิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยต่างๆ ตามรายชื่อข้างท้าย เห็นว่ามติของรัฐสภาในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ให้ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ เป็นการเอาการเมืองมาอยู่เหนือหลักกฎหมาย และขัดต่อรัฐธรรมนูญ อันเป็นกฎหมายสูงสุด จึงขอเรียกร้องให้รัฐสภายกเลิกมตินี้ หาไม่แล้วการเรียนการสอนนิติศาสตร์ในมหาวิทยาลัยต่างๆ ในเรื่องลำดับชั้นของกฎหมาย และหลักการปกครองโดยกฎหมายที่มีหลักรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด ยากที่จะดำเนินโดยปกติในประเทศไทยต่อไปได้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณข้อมูลจาก ปริญญาเทวานฤมิตกุล